เป็นแกงส้มตั้งภาคเหนือเนาะแกงปลาอีนะมันจะออกส้มๆลำๆเจ้า พอน้ำแกงเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาชะโดลงมาเลยเจ้านี่ปลาตัวใหญ่ๆอืมเป็นไง
ส้มดี
อืมส้มดีว่าแกงปลาอีมันต้องส้มๆเนาะลำนะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บๆเสร็จแล้วก็ใส่กำก่อลงมาเลย
สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกินดูปลาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้อีแม่เปิ่นจะแกงปลาล้ำๆเจ้า แกงปลาชะโดตัวหลวงๆเนาะ เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมเปิ่นๆก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันกับน้อเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
นี่เจ้าใส่หอมแดงจะไคร้หอมขาวลงไป ตามด้วยขมิ้นเจ้า ตามด้วยเกลือเจ้า ตามด้วยพริกแห้งเจ้า นี่เจ้าเราก็จะมีกะปิแหมเนาะใส่กะปิลงมาเจ้า นี่เจ้าอีแม่เปิ้นตั้งน้ำร้อนไว้ละ เสร็จแล้วก็มาตักพริกติดตำใส่ในหม้อเลยเจ้า ตักน้ำในหม้อมาล้างโคกให้หน่อยเนาะ ตักน้ำล้างโคกมาใส่ในหม้อเลยเจ้า นี่เจ้าน้ำแกงเดือดแล้วใส่ปลาลงมา อู้ อันนี้ปลาอย่างนะแม่
ปลาโดปลาโดปลาชะโด
ปลาโดอ๋อพอน้ำแกงเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาชะโดลงมาเลยเจ้านี่ปลาตัวใหญ่ใหญ่นี่เจ้าใส่บะเขือส้มลงมาเจ้า พอเขาต้มปลามาสักกำก็ใส่บะเขือส้มเลย นี่จะสุกแล้วเนาะเจ้านี่นะเขาถึงใส่นะ ปิดฝาไว้กำนี่เจ้าสุกละเติมมะนาวลงมาเจ้านี่ เติมน้ำมะนาวมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะปรุงรสแล้วนะเจ้าตอนนี้อืมเติมแป้งหวานลงมาเจ้า นี่เจ้าหลังจากอยู่ไปอยู่มาก็จะชิมพอให้กำเนาะ เติมแป้งหวานกับมะนาวไปละ อืม เป็นได
อืมส้มดี
อืม ส้มดีว่ะแกงป่าอีมันต้องส้มๆเนาะลำนะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บๆ แม่ว่าจางเค็มไปหน่อย เติมน้ำปลาไปหน่อยว่ะเจ้า
เอาผักชีลงไป
เสร็จแล้วก็ใส่ผักป้อมลงมาเจ้าเรียบร้อยละ เหมาะ นี่ สุกแล้ว แกงปลาชะโดเหมาะๆเจ้าวันนี้นะ นี่เจ้าเสร็จแล้วก็ใส่กำก่อลงมาเลย ที่จริงใส่กำก่อก่อนผักชีก็ได้นะเจ้า แล้วเราก็ใส่มะรุนใส่พร้อมกันก็ได้ นี่
ได้ก็ได้หมดอะแต่อัน
เพราะผักมันสุกเร็วอยู่แล้วเนาะ เอาใส่กำ
เอาไปใส่ให้ความหอมมันได้
ใส่กำก่อให้มันหอมมากขึ้นเจ้า
อืม อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเราก็จะตักใส่ถ้วยแล้วเจ้า แกงปลาชะโดลำๆนะวันนี้นะดู โอ้โห มันตัวใหญ่เนาะ ปลาตัวใหญ่ขนาดดู ตีนใหญ่ใหญ่ คือสองตีนนี่เต็มถ้วยเลยนะดู <laughs> ดู หน้าตาน่ากินขนาดหอมสดๆเจ้า แกงส้มปลาชะโด แกงปลาชะโดเมืองเหนือ เรียบร้อยแล้วเจ้า ควันกุนๆฮ้อนๆเลย แกงปลาชะโดลำๆเจ้า เป็นแกงส้มตั้งภาคเหนือเนาะ แกงปลาอีนะ มันจะออกส้มๆลำๆเจ้า นี่ปลาชะโดนี่ตัวใหญ่ตีนใหญ่ขนาดเนอะ สองตีนนี่เต็มถ้วยเลยเจ้า ดูหน้าตาน่ากินหอมสดๆเลย